สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับลิมนะคะ PPA Channel วันนี้ลิมจะพาเพื่อนๆนะคะ มาตัดกล้วยหักมุกนะคะ หรือบ้านลิมเขาเรียกว่ากล้วยส้มนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ อยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะกล้วยหักมุกนะคะ เครือใหญ่ๆนะคะ ส่วนมากแถวบ้านนี้เขาก็ไม่ค่อยปลูกแล้วนะคะ ส่วนมากก็จะมีแต่กล้วยน้ำว้านะคะ ก็จะเหลือน้อยแล้วนะคะ ในสวนนี้ก็มีอยู่1เครือนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าเครือใหญ่หวีใหญ่แค่ไหนนะคะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเราตัดไปกินกันเลยจ้า เครือใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ โอ้หักแล้ว ไหน มาดู นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ นี่ อยู่ในสวนนี่ มีอยู่ นี่กอหนึ่ง ตัดต้นทิ้งนี่นะคะเพื่อนๆกล้วยหักมุกนะคะ นี่ดูใกล้ๆนะคะ หวีใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ กล้วยหักมุกเนี่ย นี่อันนี้ต้มได้ปิ้งได้เชื่อมได้ฉาบก็ได้นะคะ นี่ค่ะ กล้วยหักมุกนี่หากินยากแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คนไม่ค่อยจะปลูกแล้วนะคะ นี่ หวีใหญ่มาก นี่ค่ะ ดูลักษณะของเขานะคะ ลูกใหญ่ๆนะคะ มาดูอันนี้นะคะ นี่จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าก็จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะ นี่ความแตกต่างค่ะ นี่ค่ะ ถ้าสุกแล้วปิ้งก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ นี่ แถวบ้านเรียกกล้วยส้มนะคะ
ผมจะใช้หน่อไม้บ่ล่ะ
เครือหนึ่งมี5หวีนะคะเพื่อนๆมี5หวี เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะเพื่อนๆว่ากล้วยหักมุกกับอันนี้กล้วยน้ำว้านะคะ ต่างกันแค่ไหนนี่โอ้ความใหญ่นะคะเพื่อนๆกล้วยน้ำว้านิดเดียวนะคะ อันนี้กล้วยหักมุกใหญ่มากนะคะ นี่ใหญ่มาก เหมาะสำหรับทำกล้วยฉาบเลยค่ะนี่ ใหญ่ อันนี้ดูนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปคิดก่อนว่าเราจะเอาไปขายแล้วเราจะขาย หวีเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเอาไปทำกล้วยฉาบนี้เหมาะที่สุดเลยนะคะนี่ แต่เดี๋ยวนี้เขามีทำกล้วยปิ้งนะคะ กล้วยปิ้งนะคะ ขายดีมากเลยนะคะ กล้วยหักมุกปิ้งนะคะ แต่ว่าหาซื้อยากนะคะ แถวนี้ไม่ค่อยมีใครปลูกกล้วยหักมุกนะคะ แต่กล้วยหักมุกเนี่ย ลูกโตนะคะทำกล้วยฉาบน่าจะดีนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ